ช่วยนะทำเรื่องนี้ แล้วบอกเอ๊ะไปเรียนฝังเข็มมาเหมือนกับเป็นทางเลือกหนึ่งแต่ในฐานะที่จบจากเยอรมันนะคะอาจารย์ก็บอกอ้าว
ค่ะ อ๋อค่ะ
จบจากเยอรมันใช่ไหมฮะก็เข้าใจว่าของเยอรมันเราก็มีเหมือนกับว่าเป็น
อ๋อ ค่ะ อาจารย์อา
สุขภาพองค์รวม
ขอโทษนะคะอาจารย์ทันอาจารย์อวยเหรอคะ
ทานสิคะสนิทกันมากค่ะ
อ๋อจริงๆเรา
ไม่เข้าใจใช่ไหมคะ
รุ่นรุ่นหลังนี้ก็คงจะได้ยินแต่
ครึ่งศตวรรษแล้วค่ะนะคะใช่ค่ะ
แต่ชื่อท่านนะคะว่าท่านเป็นปู
ตอนหมอ
ใช่
ปูชนียบุคคลค่ะ
น้อยเรียนเนี่ยนะคะอาจารย์อวยอายุแปดสิบท่านมา
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ยืนสอนเราเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคิดดูว่าคนที่อายุแปดสิบเนี่ยแล้วยังมาทำอะไรอย่างเงี้ยยังมายืน
ค่ะ
ใช่
สอนนักเรียนน่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้ว
อืม
ใช่
เราจะทำยังไงโอ้โหท่านบอกว่าพวกคุณช่วยกันเรียนนะพวกคุณต้องช่วยชาตินะเพราะชาติเราแย่แล้วนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าพวกคุณไม่ทำนะใครจะทำ
ใช่
ทุกครั้งที่หมอน้อยจะเลิกไม่อยากทำวิชาชีพนี้นะคะ
ค่ะใช่
หมอน้อยมีความรู้สึกว่าอาจารย์หมออวยทำให้ต้องเยอะแล้วถ้าพวกเราเป็นคนที่เป็นลูกศิษย์ท่านถ้าไม่ทำต่อจากท่านเนี่ยแล้วใครจะทำให้ท่านล่ะคะ
อืม ค่ะ
ใช่
ค่ะเรียกว่ามาปลูกจิตสำนึกด้วย
เลิกไม่ได้
ใช่
นะคะเป็น
อ่า
ใช่
อาจารย์ผู้ใหญ่ที่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงท่านอาจารย์หมออวยเนี่ยนะคะท่านอาจารย์เป็นอาจารย์ของคณะแพทยศาสตร์และเป็นรองอธิการบดีของนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มหิดลด้วยนะคะแล้วก็ท่านเป็นหัวหน้าภาคนะคะวิชาทั้งสรีระท่านเข้าใจมากเลย แล้วที่สำคัญนะคือรู้จักอาจารย์หมออวยเนี่ยนะคะทั้งครอบครัวด้วยนะคะในในในรากฐานเนี่ยแล้วท่านก็ทราบว่าพวกเราทำอะไรกันแล้วท่านแต่ทำอะไรท่านก็บอกอ่ะไปช่วยสอนหน่อยบอกเอ๊ะฝังเข็มมันจะเกี่ยวอะไรกับแพทย์ไทยท่านบอกนี่แหละหมอต้องเอาจุดไปจุดที่ฝังเข็มอ่ะเพราะทราบดีว่าเป็นคนชอบประยุกต์นะคะแล้วก็เป็นคนชอบที่
ค่ะ ค่ะ
ศึกษาก็เลยบอกว่าไปสอนคือแพทย์ตะวันตกกับตะวันออกเยอรมันก็มีไงคะที่เขาเรียกว่าเป็นสุขภาพองค์รวม
ค่ะ ค่ะ
ภาษาเยอรมันเขาเรียกการใช้ medicine
ค่ะ
ท่านก็ทราบคนไทยก็เหมือนกับวิถีชีวิตก็สุขภาพองค์รวมแต่เขายังจับจุดไม่ได้อย่างที่หมอน้อย
อืม ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
พูด เขาแยกส่วนหมดเลยคนไทยนะพอเอาเอาเอาการแพทย์ไทยมาก็จะหลงระเริงตรงนี้ไปเอาการ
ค่ะ
ค่ะ
แพทย์ตะวันตกความดันก็วัดความดันแล้ววินิจฉัยแบบความดันซึ่งแพทย์ไทยวิถีชีวิตไม่ได้อย่างนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
เยอรมันก็เหมือนกันการใช้ medicine เขาก็ไม่ได้ทำอย่างนั้น
อืมค่ะ
เห็นไหมฮะคือคนคนโบราณเนี่ยท่านอาจารย์หมอทราบก็ให้ไปทำแล้วก็ไปสอนรุ่นแรกๆเนี่ยฮะบอกได้เลยว่าจะสนิทชิดเชื้อมากนะคะ
ใช่ค่ะ
นะฮะพวกอายุรเวทเนี่ยนะฮะ
รุ่นรุ่นพี่ๆก็จะมาเล่าค่ะอาจารย์หมอตะวันเนี่ยสอนฝังเข็มนานอยู่ที่ห้องฝังเข็มต้องไปเรียนอะไรเงี้ย
ฮะ ใช่ ฮะใช่สอนฮะใช่แล้วก็ ฮะใช่แต่ไม่ได้คือพูดง่ายว่าคืออยู่ในห้องฝังเข็มแต่ไม่ได้สอนปักเข็มเลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แต่เอาเอากายวิภาคสรีระนะฮะฟังก์ชันคือ
อืม
อืม
หน้าที่ต่างๆเนี่ยมารีวิวแบบว่าบูรณาการกันไปหมด
ค่ะ เหมือนเอาโครงสร้างร่างกายการทำงานของร่างกายมนุษย์มาประยุกต์สอนให้
ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ได้นำนำไปใช้ได้จริงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ถูกต้องค่ะร่างกายของมนุษย์เนี่ยมหัศจรรย์มากมันเป็นกลไกที่
ค่ะ
เอ่อเหมือนโรงงานยาใหญ่เลยใช่ไหมฮะต้องสร้างเองเพราะท่านอาจารย์หมออุ้ยเข้าใจไงฮะทั้งเภสัชวิทยาเนี่ยที่เราเรียก
ค่ะ
autocoid ใช่ไหมร่างกายเนี่ยสร้างสารออกมานะคะในระยะปกติเมื่อสมดุลเมื่อไม่สมดุลอะไรออกแต่ทางแพทย์ตะวันตกเนี่ยจะเอาไป anti ตลอดนะตรงกันข้ามตลอดส่วนการแพทย์ไทยเขาก็อันนี้เสริมนี้ตัวนี้หย่อนนี้อันนี้ใช่ไหมฮะคือทางตะวันออก
ค่ะ
แต่เราจะต้องประยุกต์บางอย่างมันไม่ได้ทันทีบางอย่างไม่ได้อย่างอ่าฮะเราก็ต้องค่อยๆนะเนี่ยตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
สำคัญมากค่ะอาจารย์คือว่า คนตอนนี้แพทย์แผนไทยเองก็เหมือนกันก็คือจะมุ่งเน้นเรื่องของการใช้ยาสมุนไพร
อืมฮะใช่ ใช่หลง
แล้วจะใช้
อืม
ทาง
สมุนไพรเยอะมากจะเน้นเรื่องการใช้ยาเหมือนหมอแผนปัจจุบันนั่นแหละคือจะเน้นการใช้ยา
ค่ะ ฮะ แล้วแยกส่วนแล้วแยกส่วน
ค่ะและแยกส่วนหมด แล้วก็ไม่ก็ไปนวดใช่ไหมคะทีนี้เนี่ย
ค่ะใช่แล้วนวดก็ใช้จุดเดิม
ค่ะมันมีมันมีผลเสียเยอะ
อืม
เพราะว่าวินิจฉัยยังวินิจฉัยไม่ไม่เป็นค่ะยังไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นของแท้อ่ะ ง่ายๆเนี่ยนะคะที่พูดเนี่ยชัดเจนมาก
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมีจุดเฉพาะนะคะเวลานวดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
คะ เอ่อกดจุดนี้จุดนี้จุดนี้แต่ร่างกายมนุษย์สองข้างมันไม่สมดุลกันถูกไหมคะแต่การจดจุดอย่างเช่นเด็กเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะคะเกือบตั้ง
ค่ะ
สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วสามทศวรรษเนี่ยพอไปสอนปุ๊บเด็กก็ถามบอกอาจารย์กดจุดนี้น้ำหนักเท่าไหร่เห็นไหมคะ
ค่ะค่ะ
คือคือคือคนเนี่ยนะคะจะเท่าว่าต้องตาชั่งบอกหนูอันนี้ไม่ได้เลยกล้ามเนื้อแต่ละมัดเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สอนนะคะในเรื่องโครงสร้างใช่ไหมคะแล้วก็หน้าที่ต่างๆแล้วก็การตรวจคนไข้แต่ละคนที่ไม่เหมือนกันแล้วจะทำได้ไหมนี่คือปัญหา
ใช่ค่ะอาจารย์ปัญหาเยอะ
แล้วที่สุดเนี่ยนะคะปัญหาก็ยังเกิดนะคะจนกระทั่งท่านอาจารย์โมเสเสียแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ท่านอาจารย์เพ็ญนภาที่ขึ้นมาก็พยายามจะรุกเรื่องนวดก็เกิดปัญหาเพราะว่าไปใช้แบบเดิมไงคะใช้ตำราเดิมอย่างที่พูดถึง
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วร่างกายมันไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
สังคมที่เปลี่ยนร่างกายจะเปลี่ยนแล้วเราจะไปใช้จุดเดิมได้ไหมคนที่ไปกดเองนะคะที่พูดถึงเนี่ยนะคะที่ไปนวดที่หมอน้อยไม่ทำ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คงจะเห็น
ค่ะ
ตัวเองที่ไปนวดเนี่ยนะคะปีแรกแหมกดได้แรงปีที่สองแย่ลงที่สามที่สี่ที่ห้าทำไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เด็กเนี่ยนะคะที่จะไปเรียนเพื่อจะไปนวดกดแรงๆนะเด็กเนี่ยนะคะเกิดเป็นพาร์กินสันกันเกิดขึ้นเนี่ยเห็นเลยนะคะ
อ่ามีปัญหาค่ะ
แล้วจะไปรักษาใคร
อืมค่ะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างที่หมอน้อยถึงว่าคือคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะเวลานี้ถึงได้บอกต้องสร้างหมอพันธุ์ใหม่อย่างที่หมอน้อยพูด
ค่ะ มันมีมันมีค่ะใช่ค่ะ
มันต้องเข้าใจในสังคมที่เปลี่ยนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราต้องดัดแปลงเราต้อง
อืมค่ะ
ค่ะ
ประยุกต์ทุกอย่างมันจะไปแบบเดิมได้อย่างไร
ต้องใช้ทุกอย่างรวมกันค่ะเพราะว่าคนไข้เนี่ยมันมีเรื่องของอาหารการรับประทานด้วยนะคะ
ฮะ อ่าแล้วก็
ค่ะ
อาหารสำคัญนะคะอาจารย์
เปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะใช่
อาหารเนี่ยบางทีเราก็เปลี่ยนเรื่องอาหารนะไม่ต้องใช้ยาสมุนไพรก็ได้
ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าอาหารคนที่กินเขาเขาเลือกกินบางอย่างไม่กินบางอย่างตลอดชีวิตเขาเนี่
อืมค่ะ
ใช่
ยเขาเสียสมดุลไงฮะเห็นไหมคะเนื่องจากอาหารไม่
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็มามุ่งเน้นว่าเอากินยาเข้าไปเอายาสมุนไพรตัวนู้นตัวนี้หายากป่าหมดแล้วจะทำยังไงใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ไหมคะ ต้องไปซื้อจากที่อื่นอีกต่าง
ค่ะ
สารพัดอ้าวสั่งอีกแล้วจากต่างประเทศสมุนไพร
ประเทศอีกก็ ค่ะ ค่ะนั่นที่สุดก็ยิ่งเสียดุลมากขึ้นกว่าเดิมและเชื้อราอีกนะคะที่ตากมาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
กับแค่เปลี่ยนลักษณะการรับ
ส่งมา ฮ่า
อืม
ประทานอาหาร
ก็เป็น
ใช่
ให้ถูกต้องนะ
อาหารค่ะใช่
ค่ะ
คะ
ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
สมุนไพรตรงนั้นก็ไม่ต้องนำมาเพิ่ม
แล้วก็ไม่ใช่อยู่ทิศเหนือนะคะทางภาคเหนือต้องไปเอาสมุนไพรทางภาคใต้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ภาคตะวันออกต้องไปภาคตะวันตก
อืม
ภาคไหนคือวิถีชีวิตคนไทยใช่ไหมหล่อหลอมกันมาตาม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วัฒนธรรมตามสิ่งแวดล้อม เขาก็ต้องทานใน ในที่ตรงนั้น
เขามีของเขาอยู่ตรงนั้นแล้วพร้อมแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ แต่เราไม่ได้ไปศึกษานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีศูนย์อะไรที่เข้ามารวบรวมเรียบเรียงตรงนี้
ใช่ค่ะตรงเนี้ยที่เราขาดค่ะ
ที่เราขาดมาก
ค่ะที่เราขาดตรงนี้ค่ะเพราะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ว่าเรื่องของภูมิปัญญาพื้นบ้านต่างๆเนี่ยพอเขาเชื่อตรงไหนดีแล้วก็เอาตรงนั้นไปทำเอออย่างภาคเหนือตอกเส้นอะไรเงี้ยไหมคะนี่ก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอกเส้นกันมาทั้งประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ตับทั้งแม่
ทั้งๆที่ตอกเส้นจะ
ซึ่งมัน
อ่า
พบบ่อยในภาคเหนือ
ใช่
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 ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ไหมคะ
ค่ะเพราะอะไรเพราะอาชีพของเขาใช่ไหมฮะ
เพราะทำไมเออค่ะ
ค่ะ
เพราะพฤติกรรมของเขาโครงสร้างของเขาใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อาชีพไม่เหมือนกันอย่างบางแห่งเนี่ยนะคะเอ่อชาวไร่ชาวนาใช่ไหมฮะบางแห่งก็ปีนต้นมะพร้าวใช่ไหมฮะบางแห่งเขาก็บอกว่าไปทำนะคะตอกเอเอเอหรือสับไก่ก็มีใช่ไหมฮะคือโครงสร้างของเขาเนี่ยมันไม่เหมือน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
กันหมด
เขาทำสวนบางคนทำนาก็ก้มใช่ไหมทำสวนก็เงยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะทำไร่อ่า ใช่ไหมฮะไม่เหมือนกัน
และไอ้โครงสร้างที่เขาผิดปกติเนี่ยเสียสมดุลเนี่ย
ฮ่า มันไม่เหมือนกัน
แล้วไปรักษามันมันไม่ได้ไงคะคือก็ต้องดูเรื่องของ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วินิจฉัยนี่แหละค่ะเป็นหลักเลย
คือตรงนี้คือ
ค่ะ
อันแรกที่เขาถูกต้องเลยว่าเขาเขาขาดอะไร
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วในร่างกายของมนุษย์ทุกคนมีความสมดุลอยู่
ค่ะ
แต่ว่าของเขาเนี่ยอาจจะเสียสมดุลไปเนื่องจากอะไรที่สิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้พอเสียสมดุลแล้วเขาหาสมดุลตัวเองไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยทำให้เขาป่วยหมอก็ไม่รู้ว่าเขาเสียสมดุลอะไรอันนี้ยิ่งหนักไปทำให้เขาเป็นสองเท่าป่วยอีก
ค่ะ
ใช่เป็นพิการใช่ไงเป็นเรื้อรังไงฮะ
ใช่ไหมอาจารย์เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นนะคะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เลยเป็นแบบอะไรนี้เนี่ยนะคะอย่างที่พูดเนี่ยนะคะที่เห็นเนี่ยคือคือคือที่น่ากลัวแล้วการแพทย์ตะวันตกที่คนกลัวนะคะก็จะหลีกเลี่ยงซึ่งการแพทย์ตะวันตกเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่รักษานะคะด้วยการเทคโนโลยีเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เฉพาะ ที่เรามีอยู่
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หายจากอะไรไม่ทราบพอเสร็จแล้วเป็นพิการเรื้อรังมากขึ้นก็จะเอาการแพทย์ไทยเนี่ยไปทดแทนการแพทย์ไทยก็ยังแถมที่พูดถึงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะค่ะค่ะ
ก็ที่ว่าสมุนไพรกับนวดมันก็ยิ่งเพิ่มพิการเรื้อรังมากขึ้นเป็นสองเท่าตัวอย่างที่หมอน้อยพูด
อืม <laughs> ไปซ้ำเติมเขาอะค่ะ
อืม
ค่ะซึ่งหมอ
ค่ะ
ค่ะ
น้อยเองเนี่ยพูดอย่างนี้ถูกเลยเ
ค่ะ
ค่ะ
พราะศึกษาการแพทย์ไทยมาแต่ทำไมไม่ทำเพราะว่ามันต้องรุกตรงนี้เห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันจุดใช่ไหมฮะต้องเกิดแผ่นใหม่ขึ้น
ค่ะ
อืม
มา
ก็พอทำทางด้านเชิงป้องกันเนี่ยรู้สึกว่ามันได้ผลดีกว่า
ฮ่า
ค่ะ
อืม
ผมได้เคยแนะนำคนแค่รับประทานอาหารปรับเปลี่ยนเรื่องของการรับประทานอาหารหน่อยเดียวเขาหายจากโรคที่เขาเป็นที่หมอบอกว่าต้องกินยาตลอดชีวิตอย่างเงี้ยวันนั้นตกใจมากเลยว่าอะไรแค่เรื่องเขาเปลี่ยนอาหารเองนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ใช่
อาจารย์
ค่ะ
ใช่
เอ้าทำไมเขาหายได้แล้วอย่างนี้นะคะ
ช่วยยกตัวอย่างได้ไหมคะอันนี้ค่ะ
ค่ะ เอ่อก็เขาเป็นโรคน้ำตาแห้ง
ค่ะ
นะคะคนที่เป็นโรคน้ำตาแห้งแล้วก็เขาต้องหยอดน้ำตาเทียมตลอดชีวิตจากสูแพทย์บอกอย่างนั้นนะคะไม่มีทางอื่นแล้วเหรอทำไม่ได้นะคะแล้วพี่คนนี้เขาเลยมาถามว่าทางอายุรเวชช่วยอะไรได้บ้างไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราก็เลยลองลองถามเรื่องของไลฟ์สไตล์อ่ะวิถีชีวิตกินยังไงนะคะเออแล้วเขาเกิดเดือนไหนอะไรตามทฤษฎีของเราที่เรียนเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเออผมปรากฏเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความร้อนในตัวเยอะนะคะธาตุของเขาเป็นคนที่มีความร้อนเยอะแล้วก็ที่เขาชอบกินมากคือพริกแล้วเขาจะกินพริกทุกมื้อตั้งแต่มื้อเช้าเลยภรรยาเขาบอกถ้าไม่มีพริกไม่ทานข้าวก็ต้องทานเยอะมากแล้วผมปรากฏว่าเขาก็เป็นน้ำตาแห้งเคยจำมาจากหมออวยบอกว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เอ่ออวัยวะที่เสื่อมอย่างแรกเลยคือตาใช่ไหมอาจารย์นะหมอน้อยก็เลยบอกว่าพี่ลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตนะพื้นฐานการกินเนี่ยนะลองไปกินไอ้ที่มันตรงข้ามหน่อยที่ไม่ชอบอะอะไรที่มันที่บอกให้เขากินเขาจะไม่ชอบหมดเลยนะ
อืม ค่ะ อืม
<laughs> ค่ะบอกว่าเผ็ดแต่อย่ากินเยอะนะให้เรามากินหวานธรรมชาติหน่อยนะแล้วขมฝาดหน่อยขมฝาดก็คือพวกผักนะส่วนใหญ่แล้วคนไม่กินขมฝาด
ค่ะ
ใช่ปัญญา
ไงฮะ แล้วมันก็เสียมันก็เลยเสียสมดุลเนี่ยของความเย็นในร่างกายเขาไงเขาก็ร้อนมากเลยเป็นสองเท่ากับการกินเข้าไปอีกทีนี้ก็เลยน้ำตาก็เลยแห้งไป
อืม ค่ะ
สามเดือนคุณหมอสามเดือนเองนะคะไปเจอเขาด้วยความบังเอิญไม่ได้นัด
ค่ะ ค่ะ
แค่บอกเขาไปแล้วก็นึกว่าถ้าเกิดเขาดีหรือไม่ดีอะไรก็โทรมาเลยก็ได้ผมปรากฏว่าไปเจอเขาแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาวิ่งเข้ามาหาเลย
ค่ะ
คนที่เขามาถามเนี่ยเป็นภรรยาเป็นพยาบาล
ค่ะ
แต่ว่าคนที่เป็นสามีเนี่ยเขาไม่ได้มาหาไม่เคยเจอกับหมอน้อยหมอน้อยก็แค่ถามว่าสามีเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็พามาเลยตัวคนที่ป่วยนะนี่เนี่ยสามเดือนนะเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่แล้วเนี่ยหายแล้วนะมีน้ำตาขึ้นมาเองล่ะไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมแล้วนะคะคืออายุของคนนะไม่เยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เขาเพิ่งจะสามสิบกว่าเพราะนั้นเนี่ยมันไม่น่าอาจารย์จะว่าเป็นเรื่องของเอ่อความเสื่อมใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ของคนอายุมากมันก็ต้องเป็นอะไรที่ผิดปกติหรือเสียสมดุลไงก็เลยมันก็เลยทำให้เขาปรับแล้วก็กลับมาได้อย่างอย่างเดิมเขาอะค่ะที่เขาเคยเป็นได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่นี่
อืม
เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ที่หมอน้อยยัง
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ คืออย่างที่เมื่อกี้นี้ที่คุยไงคะ
อ่า
ค่ะ
อาจารย์สุนทรีบอกนะคะดุลยภาพบำบัด เจ็ด อี ใช่ไหมคะนั่นคือการวิถีชีวิตของมนุษย์จริงๆพฤติกรรม
ฮะฮะ ฮะ
ค่ะ
คือการเคลื่อนไหวของตัวเองการรับประทานอาหารการขับถ่ายการ
ค่ะ
ฮะ
นอนหลับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะซึ่งมันมันครบมาในวิถีชีวิตใช่ไหมคะตอนนี้
ขับพิษอีกนะคะอาจารย์ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราปรับตรงนี้ได้ให้มันสมดุลกับแต่ละบุคคลแต่ไม่ใช่ไปยืนพื้นว่า
ฮะ อืม
เออคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้คือคือหมายความอย่างนี้ปุ๊บแบบเดียวกันหมด <laughs> ไม่ได้
ใช่ค่ะเป็น pattern ไม่ได้อาจารย์ คนไม่เหมือนกันไม่เหมือน
ฮะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
กันเขามีวิถีชีวิตเขามีไลฟ์สไตล์มีความชอบอะไรไม่เหมือนกัน
ฮะ ฮะนั่นคือ ฮะนั่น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 คือพื้นฐานเดิมแบบของธรรมชาติใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
ฮะ
บังคับจิตใจเขาอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบก็ทำให้อารมณ์ไม่ดีแล้วอ่าเห็นไหมเขาก็
กดดันฮะใช่
ค่ะ
ป่วยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
สารอะไรก็หลั่งออกมาใช่ไหมฮะ
เออใช่ค่ะเพราะนั้นเวลาที่มันขึ้นเป็นศิลปะไงคุณหมอใช่ไหมที่หนูว่า
ค่ะ ค่ะ
จะมันเป็น
เข้าใจเลยนะว่า
ใช่ใบประกอบโรคศิลป์
ทำไมเขาบอกใบประกอบโรคศิลปะเมื่อก่อนยังนึกว่าต้องไปเอาใบประกอบโรคศิลปะมาทำไมจะไปวาดรูปเลยหนูนึกอย่างนั้นนะคะหนูไม่เข้าใจจริงๆนะคะตอนที่เรียนนะนะคะที่
<laughs> ใช่ ใช่
ค่ะ
มันเป็นฮะ
เราไปสอบใบประกอบโรคศิลปะ
ใช่
เดี๋ยวนี้เรารู้แล้วมันเป็นศิลปะของการใช้ชีวิตของคน
ค่ะ
ซึ่งเราคนที่ดูแลชีวิตคนอื่นเนี่ยจะต้องมีวิชาไอ้เรื่องของความรอบรู้เนี่ยให้มากถ้าเราไม่รอบรู้ให้มากนะคะเราไปแนะนำศิลปะการใช้ชีวิตให้คนไม่ถูกนะคะแล้วเขา
ค่ะ
นี่ไงคะที่พูดถึงนะคะว่าท่านอาจารย์หมออวยถึงบอกนะคะว่าต้องเอาวิทยาศาสตร์เข้ามา
ป่วย
เพราะถ้าศิลปะอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
คนก็จะคิดไปตามศิลป์อย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์พอเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาตอนนี้ก็เกิดปัญหาอีกทุกคนก็เป็นวิชาชีพคิดว่าวิทยาศาสตร์
อ่า วิทยาศาสตร์หมด
แต่จริงๆคือทั้งศาสตร์และทั้งศิลป์ต้องให้สมดุลกันในแต่ละ
ค่ะ
ค่ะ
บุคคล
ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ มันต้องมีทั้งศาสตร์ใช่ไหมคะ ความแม่นยำมีเหตุมีผล
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ศิลปะคือทักษะใช่ไหมจิตใจให้เข้าถึงแต่ละคนใช่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไหมมีจิตเหมือนจิตอาสาที่ไปช่วยเหลือเขา
ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ
ไม่ใช่ถึงเป็นวิชาชีพอย่างเดียว
ใช่
เวลานี้กลายเป็นประกอบวิชาชีพกันอย่างเดียวซึ่งมันไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยต้องหมอพันธุ์ใหม่ต้องมาคิดกันใหม่
ตาม ใช่ค่ะอาจารย์จริงๆต้องต้องเกิดให้ได้นะคะ
ค่ะใช่
ค่ะหมอพันธุ์ใหม่เนี่ยเพราะว่าอย่างคุณหมอแผนปัจจุบันที่ทำงานโรงพยาบาลก็หนักมากๆนะคะมันไม่เคยเห็นก็ทำงานหนักมากๆแล้วก็คนไข้เยอะใช่ไหมคะ
หนักค่ะ นี่นะคะเวลานี้เกิดปัญหาแล้วสองร้อยห้าสิบโรงพยาบาลติดลบ
อ๋อ
รัฐบาลไม่มีเงิน
อืม
พยาบาลนะคะต้องออกไปหาปลาเพื่อได้รับเงินนี่หนังสือลงหนังสือพิมพ์ลงไงคะ
โถ
ค่ะ
อืม
แล้วเวลานี้จะเอาเงินที่ไหนคะ สามพัน สี่พัน ล้านบาทนะคะโรงพยาบาลสองร้อยห้าสิบแห่งติดลบค่ะแล้วบางแห่งเนี่ยคะโดนบอกว่าไม่จ่ายยาไม่มีอินซูลินให้แล้ว
อืม
ค่ะ ค่ะอ๋อก็เรียกว่าโหวันนี้เนี่ยคุณหมอน้อย <laughs> มาแบ่งปันประสบการณ์ของในส่วนว่าว่าจะดุลยภาพบำบัดจะนำไปเสริมเติมเต็มตรงการแพทย์
ใช่ สร้างหมอพันธุ์ใหม่กัน
การแพทย์ไทยประยุกต์นะคะแล้วก็นำไปส่งเสริมสุขภาพให้สมบูรณ์ได้ยังไง
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่า
ต้อง ช่วยกัน
ท่าน ค่ะก็เรียกว่าท่านผู้ชมคงได้ข้อคิดอะไรไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนกับพฤติกรรมตัวเองที่เคยคิดว่าชีวิตฉันมีแต่ยาแต่จริงๆแล้ว
ช่วยกัน
อืม
การช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นนะคะเล็กๆน้อยๆก็มีประโยชน์นะคะ
ใช่
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
คุณหมอน้อยแล้วก็อาจารย์ลดาวัลย์อย่างมากเลยนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะเวลาของเราหมดลงแล้วพบกับรายการดุลยภาพบำบัด
<laughs>
รายการที่ทำให้ท่านผู้ชมมีความรู้และความเข้าใจในการดูแลสุขภาพของตนเองได้ดียิ่งขึ้นพบกับเราได้ใหม่ และดิฉันแพทย์หญิงดังใจสุวรรณกิติ ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ